ลูกเสือเนตรนารีทั้งหมดเตรียมตัวถวายราชสดุดีถอดหมวก นั่ง
เสือ ลูกเสือ มา
ผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี ณ
ไทยรวมเนื้อชาติไทย
ภูมิใจเธอเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของไทยมาเถิดเพื่อนพ้องร่วมรำร้องเพลงชาติไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยคงความยิ่งใหญ่ให้ยังคงเพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน ปู่ก้องร้องน้องเคยร้องกองขับขานมาเนิ่นนานพี่น้องจำได้ไหมรวมกันเพื่อเป็นชาติไทยรวมกันเพื่อเป็นชาติไทยรวมกันเพื่อเป็นชาติไทย รวมกันอยู่จนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้คงความยิ่งใหญ่ผู้ไทยเอ่ย เพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน ปู่ก้องร้องน้องเคยร้องกองขับขานมาเนิ่นนานพี่น้ จำได้ไหมรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทย รวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้คงความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ยรวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้คงความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ย
ลูกเสือดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาแล้ว เยี่ยม อย่ายืดอย่ายืด หนึ่งสองสาม เร่งนิดนึงเร่งอีก ครับให้ฝุ่นเยอะๆที่สุดนะครับ
ว่าเป็นดัน เพื่อน กองทองทุกคน
ทั้งหมดฉาบ
ไปยี่สิบสิบตัวมันจะ
ช่วงนี้ชีนะ
เข้า สองสามสี่ ห้า ต่อไปสี่คนสี่คน เร็วเดี๋ยวหมดเวลาแล้วก็ไม่ ผ่าน ฟันฟันฟัน
Just stood there and never let it show.
ไม่ก็ยังผ่านได้เลย
So she could never answer yes or no.
อย่ารีบร้อนความประมาท
He always wore his Sunday feathers and held a Tommy hawk. The maiden wore her beads and braids and hoped someday he'd talk.
เล่นเกมมึง
Too stubborn to ever show a sign.
ร้อนจับยางรถเลย มันเข้าขนาดนั้น
Heart was made of nut pine. Poor old Elijah, he never got a kiss. Poor old Elijah, he don't know what he missed. Is it any wonder that his face is red? Elijah, that poor old wooden head.
นี่แหละถูกต้อง แล้วตวัดขานี่ไป
ไปด้านหลังนะครับตวัดไปทางด้านหน้า
ยก อ่าแล้วบวกนั่งบวกเข่า
Elijah was a lonely and he never went nowhere. His heart was set on the Indian maid with the gold black hair. Elijah just stood there and never let it show. So she could never answer yes or no.
อันนี้ อันนี้
One day a wealthy customer bought the Indian maid and took her oh so far away, but oh, Elijah stayed. Elijah stands there as lonely as can be and wishes he was still an old
เดี๋ยวสโนไวท์เร็วหน่อย
Poor old Elijah, he never got a kiss. Poor old Elijah, he don't know what he missed. Is it any wonder that his face is red? Elijah, that poor old wooden head.
ทำไมเนี่ยประธาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กับภรรยามารถคนละคันเนี่ยผมข้องใจอยู่ มันยังไงฮะมันยังไง
ประธานครับวันนี้นะครับ
สูบยาง เฮ้ยเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว
ความสามารถพิเศษ
พระสงฆ์จงใจ ตรัสเป็นสมนายด้วยชาติ วรพุทธเจ้า
ให้ ลูกเสือเนตรนารีทุกคนได้พยายามปฏิบัติตนในทาง เพราะว่ารักษากติกานิดหนึ่งการฝึกของครูฝึกในค่ายอัสดาวุธนั้น
ทบทวนคำปฏิญาณนิดหนึ่ง เพื่อก่อนจะลา ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดี
ที่นั่งก็จังเบาคลายที่อันตรายขจัดคันกวางฉลองกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวป่า
เป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทย รวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้เพราะความยิ่งใหญ่ของไทยเอ่ย เพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักคิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน ปู่ต้องร้องทำนองเคยร้องร้องขับขานมาเนิ่นนานพี่น้องจำได้ไหมรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทยรวมแล้วเนื้อเป็นชาติไทย รวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้เพราะความยิ่งใหญ่ของไทยเอ่ยรวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้เพราะความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ย
ไกล อาจจะไกลแสนไกล อาจจะไกล จนสุดสายตา เราห่างกัน อาจจะไกลสุดฟ้า อาจจะเกินที่จะพบกัน แต่ความห่างไกลไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึง ส่งไปให้ถึงใจเธอ อยากจะบอกเธอคิดถึงเธอ เหลือเกิน ยังไม่ลืม ที่ได้เคยใกล้กัน ไม่ลืมวัน และคืนนั้นเลย ยังไม่ลืมที่เราคุ้นเคย ที่เราผูกพัน ก่อนจากกัน จนไกลแสนไกล แต่ความห่างไกล ไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึงส่งไปให้ถึงใจเธอ อยากจะบอกเธอคิดถึงเธอ เหลือเกิน แต่ความห่างไกล ไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึงส่งไปให้ถึงใจเธอ อยากจะบอกเธอคิดถึงเธอ เหลือเกิน โอ้ อืม